สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะการดูดวงหรือการทำนายดวงชะตานะคะ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับทราบ เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตเราในได้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็จะได้มาวิเคราะห์วางแผน ปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือว่าวางแผนแนวทางในการแก้ปัญหาหรือแก้เหตุการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ ให้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จะได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราในการที่จะแก้ปัญหา เพราะว่าเราได้มีการเตรียมตัวตั้งรับแล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ จะได้ไม่ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์หรือปัญหาที่จะเข้ามาในโอกาสต่อไปหรือในอนาคตได้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน หกห้า นี้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของท่านนะคะว่าท่านอยู่ในลัคนาราศีใดนะคะ ท่านก็สามารถใช้วันที่เกิดหรือเดือนเกิด แล้วก็เดือนเกิดของท่านนะคะดูได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในด้านต่างๆนะคะ ทั้งด้านการงาน การเงินความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ เรามาดูในรายละเอียดกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มที่ทางด้านของการงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านจะมีรายจ่าย ท่านจะมีงานเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็งานนี่จะยุ่งเหยิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งงานประจำแล้วก็งานเสริม แล้วก็การหารายได้เสริมหรืออะไรของท่านก็ตามนะคะ แล้วก็งานที่ท่านต้องทำเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เร่งด่วนเข้ามานะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงาน มีโชค มีลาภจากการทำงานนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในการทำงานนะคะ มีคนจะชื่นชมผลงานของท่าน แล้วก็ท่านจะมีเครดิตดีในการทำงาน จะได้รับความไว้วางใจในการทำงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆ แล้วก็คนรอบข้างก็จะให้การสนับสนุน เปิดโอกาสให้ท่านได้ทำงานสำคัญสำคัญ แล้วก็งานที่ดีๆนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดนะคะ การพูดการจาของท่านในช่วงนี้จะน่าเชื่อถือพูดอะไรใครๆก็จะให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สามารถโน้มน้าวจิตใจให้ผู้อื่นเชื่อถือท่านได้นะคะ ท่านที่ทำการการค้าขายในช่วงนี้ก็ การพูดจาของท่านก็จะสามารถโน้มน้าวให้ลูกค้าเนี่ยสนใจซื้อสินค้า ได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะสร้างรายได้ให้กับท่านในช่วงนี้ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านก็ เอ่อ จะถ้าถ้าว่าท่านจะต้องไปเจรจาติดต่อหรือต่อรองกับใครในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากนะคะ แล้วก็ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้ท่านจะงานเยอะแล้วก็วุ่นวาย แล้วก็อาจจะต้องไปช่วยทำงานของคนอื่น หรือต้องเข้าไปช่วยผู้อื่นในการแก้ปัญหางานของเขานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ท่านอาจจะมีความอึดอัดใจลำบากใจในการทำงาน เอ่อ จะเครียดแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานกับคนหมู่มาก หรือทำงานเป็นทีมนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็จะอาจจะรู้สึกว่าเครียดๆนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดนะคะ ต้องอดทนนะคะ ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นท่านอาจจะเกิด เอ่อ การปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ร่วมงานหรือคนรอบข้างได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ในการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ การเงินของท่านในช่วงนี้ก็จะ ขยับดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนะคะ ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา จะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ถ้าท่านจะแบบ มีเกิดมีเอ่อการเงินที่ติดติดขัดขัดนะคะ จะไปขอความช่วยเหลือใครในช่วงนี้ จะมีคนสนับสนุนด้านการเงินให้ท่านอยู่นะคะ การเงินของท่านก็ยังจะมีให้ใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จะต้องจับจ่ายไปกับบุตรหลานบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเอ่อจับจ่ายไปกับการดูแลสุขภาพ หรือไม่ก็ซ่อมแซมบ้าน หรืออาจจะต้องจ่ายไปกับการเดินทางนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่าการเงินของท่านในช่วงนี้จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ แต่ท่านก็จะยังสามารถ บริหารจัดการการเงินของท่านได้ดีนะคะ ไม่ติดขัด แล้วก็ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าถ้าท่านคิดว่าจะเจ็บจะเก็บเงินอาจจะยังอยู่ในช่วงที่ยังเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ส่วนท่านที่ค้าขายนะคะ จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะคะ ก็จะสร้างรายได้ให้กับท่านเยอะขายดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ได้เจอคนเก่าๆนะคะ ที่ไม่ได้เจอท่านมานาน หรือว่าอาจจะได้เจอกันในทางออนไลน์นะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของความรักนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ จะมีคนเข้ามาสนใจท่านหรืออยากมาสานสัมพันธ์กับท่านเยอะ แล้วก็ให้ท่านศึกษาดูให้ดีๆนะคะ ในคนที่ เอ่อ เข้ามาคบมาคุยกับท่านในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่จะมีคู่แล้วหรือมีแฟนแล้วหรือมีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ ศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านเนี่ยจะแฮปปี้นะคะ จะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ มีปัญหาอะไรก็จะคอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็จะได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ อ่า อาจจะมีปัญหาทางด้านกับ เอ่อ ทางเดินอาหารนะคะ เช่นท้องอืดแน่นท้องนะคะ หรือ หรืออาจจะมีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีการปวดตามร่างกาย แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีความเครียดนะคะ จากการทำงานหนัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่ดีๆมีคุณภาพนะคะ แล้วรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันการจะเกิดโรคทางเดินอาหาร แล้วก็โรคของความเครียดนะคะ ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ก็ฝากทุกท่านช่วยติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ